สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะมาจัดกระเป๋าเปิดเทอมค่ะ
เอ๊ะเกสเดี๋ยวก่อนค่ะทำไมความรู้สึกช้าจังคะคนอื่นเขาเปิดกันไปถึงไหนแล้วนะคะ
ไม่ใช่ว่าหนูความรู้สึกช้าค่ะมามาเป็นเพราะว่าหนูเรียนโรงเรียนนานาชาตินะคะ เขาก็เลยจะเปิดไม่เหมือนคนอื่นเขา
น้องเกรซอะจริงๆปิดเทอมเมื่อตอนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็จะเปิดเทอมประมาณวันที่3สิงหาคมนี้อยู่บ้านมาราธอนมายาวนานมากโอ้ my god มานี่เบื่อมากเลยค่ะไปโรงเรียนสักทีนะคะช่วงนี้ภาวะแบบนี้ทุกคนก็รู้อยู่เนาะเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมสำหรับการใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าเนาะว่าในกระเป๋าที่น้องเกรซจะใช้ยังชีพในการอยู่ที่โรงเรียนใบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อจัดกระเป๋าไปโรงเรียนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอย่างแรกนั่นก็คือนี่เลยกระติกน้ำนะคะ
กระติกน้ำ
เราเลือกแบบ เก็บความเย็นเนาะน้องเกรซชอบกินน้ำเย็นๆนะคะเขาก็จะใช้แบบอย่างที่สองนะคะอันนี้ก็เป็นทิชชู่เปียกที่แบบว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะคะก็เผื่อน้องเกรซทั้งเข้าห้องน้ำหรือเช็ดมือเช็ดอะไรระหว่างที่ไม่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้อะไรประมาณนี้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ค่ะเราก็พกเจลฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ไปด้วยแต่ตอนนี้นะคะทางโรงเรียนเนี่ยเขาขอความร่วมมือขึ้นมาว่าให้ทุกคนพก
ใช่ เจลแอลกอฮอล์ ช้อน
ช้อนส้อมของตัวเองไปเพื่อสุขอนามัยที่ดีแม่แอนก็จะเลือกเป็นกล่องแบบนี้เลยอย่างต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแมสสำรองนะคะนี้พกไปเผื่อแบบว่าหลุดร่วงกลางทางอะไรประมาณนี้
แม ส แล้วก็ face shield นะคะ
โอเคทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นของที่แบบว่าใช้ในประจำวันนะคะแต่ว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยแม่แอนก็จะมีเตรียมขนมของว่างไปให้น้องเกดด้วยจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับนะคะของว่างที่แม่แอนเตรียมให้น้องเกดนั่นก็คือนี่เลยคุกกี้ธัญพืชค่ะอร่อยดีมีประโยชน์แถมแพ็คเป็นแยกซองเล็กๆนะคะทำให้ไม่ปนเปื้อนเชื้อโรคกับเพื่อนๆด้วยนะคะอร่อยดีมีประโยชน์แล้วก็ถูกสุขลักษณะแบบนี้นะคะเอาไปเลยแต่ยังไม่พอค่ะเพื่อให้น้องเกดอิ่มท้องมากขึ้นนะคะนี่เลยค่ะนมตราหมี UHT ผสมน้ำผึ้งแท้ค่ะ
ทำไมต้องนมตราหมี UHT ผสมน้ำผึ้งแท้เหรอคะ
ก็เพราะว่านมตราหมี UHT ผสมน้ำผึ้งแท้เนี่ยเขาผสมน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะคะทำให้นมเนี่ยหอมอร่อยนะคะแม่แอนเนี่ยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็อยากให้น้องเกดเนี่ยได้ลองชิมบ้างค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูขอลองชิมหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อร่อยจริงด้วยค่ะมาม่า หอมน้ำผึ้งมากเลยค่ะ
นี่รู้ไหมว่านอกจากนมตราหมี UHT ผสมน้ำผึ้งแท้เนี่ยจะอร่อยแล้วนะคะเขายังมีแคลเซียมสูงธาตุเหล็กสูงแล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น9ชนิดอีกด้วยนะ
แล้วแร่ธาตุพวกนี้มันดียังไงเหรอคะมาม่า
อะไรน้องเกดลองยิงฟันสิคะนี่ฟันสวยแข็งแรงใช่ไหมคะและแขนเราเนี่ยจับดูก็จะมีรู้สึกว่าเป็นท่อนกระดูกใช่ไหมคะแคลเซียมเนี่ยก็อยู่ในกระดูกและฟันของเราเนี่ยเมื่อเราได้รับแคลเซียมเข้าไปนะคะก็จะทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงส่วนธาตุเหล็กเนี่ยก็จะทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงนะคะสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ สร้างการเจริญเติบโตให้กับร่างกายของเรา นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันนะคะ เนี่ยมีแคลเซียมสูงตั้ง 30% จากที่คนเราควรได้รับในแต่ละวัน ส่วนธาตุเหล็กสูงมีตั้ง 25% จากที่คนเราควรได้รับในแต่ละวันเลยเชียวนะ เนี่ยพอเราดื่มนมตราหมี UHT ผสมน้ำผึ้งแท้เข้าไปนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพและร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงด้วยละค่ะ
จริงเหรอคะมามาถ้างั้นมามาต้องรีบซื้อให้หนูเยอะๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ เนี่ยรู้ไหมว่านมตราหมี UHT นะคะ สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย วัยอย่างมาม่าก็ดื่มได้ค่ะ
มามานี่เป็นของหนูที่จะเอาไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ
โอ้มาม่าลืมไปเลยขอโทษขอโทษแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านมตราหมี UHT เนี่ยเขาหาซื้อง่ายหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ แต่ว่าขอมาม่ากินนมกล่องนี้หมดก่อนนะคะ มาชนกันเป๊กๆ เมื่อกี้นะคะเราจัดกระเป๋าเสริมนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการจัดกระเป๋าหลัก เดี๋ยวให้น้องเกรซเขาสาธยายกันดีกว่า เพราะอันนี้เป็นส่วนของที่น้องเกรซเขาเตรียมตัวของเขาเองมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเรียกว่าอะไรเป็นกระดาษคล้ายๆกระดาษโจทย์อะไรอย่างนี้นะคะ เปิดมาก็จะแบบมีความน่ารักใช่เป็นลายปุมปัมปุลินค่ะของซานริโอ
มันต้องน่ารักขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ซาริโอใช่ไหม
น่ารักมากเลยค่ะ
โอเคเอาไว้เขียนส่งคุณครูใช่ไหมครูจะให้คะแนนพิเศษเพิ่มอย่างนั้นเหรอมากขึ้น
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีเป็นสมุดแต่ว่าอันนี้คือของปีที่แล้วนะคะ ไม่ใช่ปีที่แล้วของ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นสมุดของโรงเรียนวันเปิดเทอมเกรซเขาจะไม่ได้เอาไปหรอกแต่ว่าอันนี้เป็นสมุดที่เขาใช้ในโรงเรียนเป็นปกติเดี๋ยวเปิดเทอมไปก็คือเรากระเป๋าเปล่าๆเดี๋ยวคุณครูเขาจะแจกมาให้เรา
ใช่ อันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างให้นะคะ อันนี้เป็นของสมิเกิลนะคะ เปิดเข้ามานะคะ อย่างแรกที่เจอเลยก็จะเป็นปากกาดินสอนะคะสองแท่งนี้เป็นแท่งที่หนูชอบนะคะ เป็นไอ้นี่กรีนแมนที่ดูไปแล้วแล้วปากกาแท่งนี้นะคะ แพงมากเลยค่ะ แล้วมันก็เคยหายไปแล้วรอบนึงด้วย
ใช่ใช่ทำหายเองนะแล้วก็มาโวยวายกระเป๋าไว้นี่คืออะไรเนี่ย
ในนี้ก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตค่ะ
สมุดโน้ตเผื่อจดส่งความรักให้เพื่อนรอบข้าง
เป็นโน้ต แล้วก็ต่อไปก็เป็น decor tape นะคะ
นี่เป็น
Post-it
Post-it นะคะเผื่อเอาไว้แปะโน้ตขั้นหน้า
ใช่ต่อไปเป็นคลิปนะคะ เผื่อที่แบบเวลาที่ครูให้งานอะไรที่มาเป็นปึกใช่ไหมคะ แล้วก็หนีบไว้เลยค่ะ ไม่ต้องให้ครูแม็กให้อะไรอย่างงี้ก็ได้มั้งต่อไปเป็น
โอเค
liquid นะคะ นี่ อันจิ๋วน่ารักมาก
นี่เป็นลบไม่สะอาดเลยยี่ห้อนี้ซื้อมาเพราะความเพราะว่าน้องกายอ่ะทำหายบ่อย
จริงเหรอ ชอบทำหายอ๋อ
มันทำหายอาทิตย์ละครั้งส่วนอีก
เยอะหน่อย
ใช่
ด้านหนึ่งนะคะ อ่ะ เปิดมาเจออันนี้ชิ้นใหญ่สุดเลยค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทำไมถึงหนูเอามาวางไว้ในกล่องดินสอนะคะ
มาช่วยถือ
เพราะว่ากล่องดินสอจะเป็นสิ่งที่เราจะพกไปทุกที่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบนั่งแล้วเปิดกล่องดินสอทีนึงก็ฉีดทีนึงอย่างนี้ค่ะ ต่อไปเป็นไฮไลท์
มันเยอะเหมือนกันนะคะน่ะอืม
ไฮไลท์6สีเลยค่ะ6แท่ง6แท่งนี่
มีไว้อย่างนั้นแหละจริงๆไม่ได้ใช้หรอก
ไม่ได้ใช้
มีกรรไกรมีคัตเตอร์นะคะมี
จิ๋วแต่ถามว่าครูให้เอาไปไหมไม่
ดินสอ
ใส่ดินสอ
ไอ้ไส้ดินสอกดนะอันนี้คืออะไร
ไส้ดินสอไม่แต่ว่าเอาจริงไส้ดินสออะไม่ต้องเอาไปก็ได้เพราะว่าหนูมีทริคของหนูในการที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนไส้บ่อยก็คือเทเข้าไปประมาณ 5-6 อันค่ะ แล้วก็กดทีเดียว
อันนี้คืออะไรฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นปากกาค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็นหัวแหลมนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไฮไลท์อีกที อันนี้ก็มีไฮไลท์อีกค่ะ ไฮไลท์ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะคะสีเแล้วกันค่ะ
โอเค
เป็นสี เดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูนะคะ ก็เป็นแบบหัวอย่างนี้ค่ะ เพื่อแบบขีดทับเส้นหรือว่าจะตกแต่งงานนะคะ เวลาที่เขียนเสร็จอะไรอย่างนี้ให้มันดูมีความน่ารักขึ้นอะไรกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ ก็คือแบบใส่อะไรก็ได้ ใส่ไปเถอะ ใส่ hand cream ลิปมัน ใส่ยางมัดผม ใส่อันนี้กำไรที่มามาให้
เพราะว่าเดิมไม่ค่อยสวยก็เลยต้องใส่อะไรที่มันใช่ไหม
โอเค ต่อไปเป็น iPad นะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่มีแป้นพิมพ์ด้วย
อันนี้เอาไปทำไมคะ เอาไปขาย
มาค่ะ มาติดกระเป๋ากันเลยค่ะมาม่าอันนี้เป็นเหมือนแก้วชานมไข่มุก แต่ว่ามันไม่ใช่สีชานมไข่มุกนะคะ เป็นสีชมพูเป็นน้ำใสๆแล้วก็มีลูกปัด
อืม
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น
เหมือนกุญแจ
พวงกุญแจเหมือนกัน แล้วก็มีดอกกุญแจ เอาไว้สวยๆไว้งั้นแหละ
สำหรับอะไรนะคะ มาเดี๋ยวมาติดกันนะคะ หนูจะติดข้างนี้หนึ่งอัน หนึ่งอันเสร็จแล้วนะคะ ข้างมา
กลัวมันไม่สมดุลนะเดินเอียงอะฮะ
ห้อย ใช่ เดี๋ยวเดินเอียงแบบ ติดข้างซ้ายแล้วก็เดี๋ยวเอียงไปข้างซ้าย ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
มา
น้ำหนักมันเบาหวิวขนาดนี้ นะคะแล้วก็จัดของทุกอย่างลงกระเป๋าให้เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ส่วน iPad นะคะ เราจะถือแยกออกไปเลย เพราะว่าเพื่อนหนูก็บอกว่าอย่าเอา
ทำไมคะ
iPad ใส่กระเป๋าหรือว่าหลายๆคนก็บอกมานะคะ เพราะว่า iPad จะงอให้เราถือแยกไปต่างหากเลยหนูก็
iPad งอได้ด้วยเหรอ
นั่นดิ
ใช่เหรอ
มังงงมากเลย มันจะงอได้ยังไง
กลัวมันหักเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ ติดกระเป๋านะคะ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไปโรงเรียนนะคะ
ไปเลยชุดนี้
เรียบร้อยพรุงพรังเกิล
ไม่ได้
<laughs> อ่ะ
เป็นพรุงพรังเกิลเรียบร้อยนะคะ
สำหรับหลายๆคนน่าจะเปิดไปแล้วเนาะแต่ว่าเด็กอินเตอร์ก็น่าจะเปิดพร้อมๆเกสนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ น้องเกรซก็3สิงหาเนาะดีเดย์โอเคนะคะ
อืม
ก็ใครนะคะอาจจะแบบเห็นคลิปน้องเกรซได้เป็นไอเดียเนาะว่าขาดตกของเหลืออะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น checklist ให้สำหรับทุกคนได้
เขาเปิดเทอมกันหมดแล้วค่ะมาม่า
แล้วก็มีเด็กอินเตอร์ไหม งงตัวเองเลยอะโอเคนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับน้องเกรซก็มีเท่านี้นะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมหาขนมแล้วก็อาหารบำรุงสุขภาพอย่างเช่น นมตราหมี UHT ผสมน้ำผึ้งแท้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวแม่แอนไปรีบพาน้องเกรซไปซื้อนมตราหมี UHT รสน้ำผึ้งแท้ใส่กระเป๋าเปิดเทอมดีกว่าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย